ยาววิ่งยาว
กัดแล้วนะครับ
ที่วัดไม่พอ
เข้าต่อ
มุดเข้าต่อ เฮ้ยหลุด
อุ้ยหลุด
ไอ้เหี้ย
โอ้ฟองฟอดเลย
สองรอบแล้ว
หลุดไปแล้วนะครับ
สองรอบแล้วนะครับ
รู้มืออยู่ครับใครตก
เรียกว่าปลาอุ้ย อุ้ยปลาหลุด
เดี๋ยวอุ้ยหลุดบ้างเดี๋ยวอุ้ยเข้าตอบ้างนะครับ โอ้โหกัดแล้วครับเบรกหวานไปหน่อย
มึงเบรกกูเบรกมึงอ่ะ
ไอ้โน่ป่าเบรกไว้ครับ
โอ้ยฟองฟอดเลยครับ
โอ้ยเหี้ย
ไฮโลเลยไอ้สัตว์
ในกล้องเห็นไหมเนี่ย ฝีมือไม่ถึงครับ
สัตว์กูลืมเช็คเบรก
เอ้ย
โอ้โห
ฝีมือไม่ถึงครับ เฮ้ยมันไม่โดนเบ็ดมันไม่โดนเบ็ดมันไอ้นี่
ไม้แรกครับไม้แรก
มันกินโดนไอ้ยางนี่
เออ
สัตว์ถ้าปรับเบรกนะเมื่อกี้
โอ้ยเหี้ยส่งมันเข้าตอแล้วนะมึงเห็นไหมนะมันวิ่งเข้าตอ
นะ
ขุดแล้ว
เออ
อ่อนจังวะพี่
เนี่ยตีได้หมดเลยยาวยันนู่นเลยยาวๆเลยนะ
กิ่งไม้ด้วย ยังไงดีวะเนี่ย ยาว เอาเลยปะวะ แต่ยังไม่หยุดวิ่งเลย ดีวะ
เอาเถอะ
โอ้ยเหี้ยวิ่งยาวๆเลย เอ้า เจ็ดแค่
อะไรกันพี่
ไม่ติด วิ่งออกไปนู่นน่ะ
มีฟองป่ะ
ไม่มี
พี่ไม่ย้ำให้มันกลืนก่อน
มันหยุดวิ่งแล้วนะ ยาวเลย
วืดนะครับวืดวัดเบรกออกเลยไม่ติด ปลายิ่งกัดยากๆอยู่ โอ้โห อุ้ย โหพี่เอกขาด
อะไรอะ ไหนขาด วัดขาดเหรอ ฮะ ขาดเลยเหรอ
สายเมนขาดเลย เดี๋ยวรอดูในคลิปนะ
เอาแล้ววิ่งยาวเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บถ่ายคลิปแป๊บ เฮ้ยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
วิ่งยาว วิ่งยาวดูสายวิ่งยาว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเอาไม่ออก อุ้ยใหญ่ใหญ่ เฮ้ย
อยู่เข้าต่อด้วย
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
ออกมาออกมาแล้วออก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 แล้ว
หลังก่อนหลังก่อน โอ้นู่นปลาอยู่นู่น โอ้ดูฟอง
เฮ้ยสัตว์
หลุดเหรอ
ไม่รู้ ออก
โอ้โห อ
เฮ้ยเสียดายยิบหาย
อกมาเป็นพวงเลยกิ่งไม้
ออกไหนอะ พวกเห็นคลิปไหม
นู่นน่ะแม่มันจิบอยู่น่ะเห็นนะ น้ำแม่งลึก
คลิปก็เล็กก็มี
โหจิบแล้วลงไวมากเลยพี่
ใช่น้ำมันลึกไง ผมบอกไงต้องเดินเท็กซัสเลย
นี่พี่ตีร่องนี้ดิ เนี่ยร่องที่มันจิบบ่อยๆเนี่ยช่อนมั้ง
ละลาย
มาผมตีได้พี่ อุ้ยอยู่ เปิดกล้องด้วย ใช่ป่าวะพี่เปิดอยู่ นี่ครับโอ้โห
นี่ครับ
เฮ้ยทำไมหน้าจอมันดับ
นี่นะครับ จัดเต็มเมื่อกี้กัด 3 ที
แล้วมาถูกางเกงผมนี่นะ
โอ้โห โอ้โหเก่งเว้ย
เปลี่ยนมั่งแล้วครับมีอีกตัวป่ะ โอ้ยอยู่แล้วครับ วัดอย่างโหด
ใหญ่ ดู
เหรอ
ท่อนใหญ่
อุ้ย ไอโลครับ โอ้โห
เจ็บมัน
โล
นี่ครับผม เท็กซัสครับ สวย
ช่อนป่าอ้อยนะครับ
ต้นป่าอ้อย